ตอนนี้อยู่บน ทางขึ้นของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ นี่พี่ว่าวันนี้กำลังจำเลย
ที่นู่นโพดท่าใด ท่าที่ท่องกัน
ทางขึ้น วัดผาซ่อนแก้วปิดดูดิ ตรงนี้เขาทำถนนอะ เอาไม่เห็นองค์ พระ <laughs> พุทธรูปเลย เดินไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปเช็ค เอาละฮะตอนนี้ผม รู้สึกแบบคาใจมากๆเลย เขาบอกว่าทางปิด ผมก็เลยจะเดินมาดูหน่อย ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ย ทางมันก็ไม่ได้ปิดนี่หว่า ยังไปได้อยู่ นู่นนู่นว่าผาซ่อนแก้ว เห็น เขาเรียกอะไร เรียกฉัตรเหรอ มองจากมุมนี้ไม่เห็นนะ ก็ยังไปได้อยู่นี่หว่า ดูดิ อู้บรรยากาศ ถึงแดดจะแรงแต่ก็ลมก็แรงเหมือนกัน นู่นเดินมาจากนู่นเลย คิดว่าไง หินจะถล่มไหมช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ <laughs> อ่ะ กลับไปที่รถก่อน เผื่อเราจะไปต่อได้ อ้าว สรุปว่าทางก็ มันปิดเฉพาะ พวกรถบรรทุกพวกอะไรอย่างงี้ เห็นนะ เห็นนะ เห็นว่าผาซ่อนแก้วปะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานจอดรถ เดี๋ยวมาแบบพร้อมๆกันเยอะหลายๆคนผมถ่ายคลิป อันนี้ผมถ่ายแบบ มัน ภาพมันสั่นอะ มือมันสั่นแล้วก็ มุมสวยๆมันไม่ได้ นะ แต่ก็อยากได้มุมนี้ แล้วก็ ว้าว ตอนนี้มันฝนจะตก น่าจะตกแล้วบนเขาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นี่เพียบเลยคนมาเที่ยวเพียบเลย ตอนนี้เขากำลังสร้างใหม่ด้วย ขาวมากสงสัยฝนตกเพิ่งเสร็จมันก็เลยแบบขาวเลยอะเข้ามาถึงข้างในแล้วเขาก็ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็แถมแมสด้วย ดูดิ ยังคงใหม่อู้ สาวๆสาวๆนี่นี่ทางเข้าเขาเซฟดีมากเลย มีฆ่าเชื้อตลอดเส้นทาง และจากจุดที่ผมยืนอยู่เป็นประตูทางเข้าของเจดีย์เอาละครับ ผมจะเลือกไปทางขวาของเจดีย์ก่อน ทุกคนตามมานะ ไปแล้วกันเร็ว อ่าลองสังเกตดูครับ ตรงนั้นเป็น เป็นเอกังหันลมทางที่จะไปเขาค้อ ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทเพียบ ถ้าเรามาก็น่าจะมาเป็นแก๊งอ่ะ มาเป็นสิบสิบคนเนี่ยน่าจะโอเค จะมีบ้านพักอยู่บนเขาอยู่ตรงนู้น ซึ่งเป็นหลังอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเรียงน่ารักน่ารักเลยตรงนั้นอ่ะเพียบ เพียบเลยโคตรเหมาะ แล้วแบบบรรยากาศดีมากแบบตื่นเช้ามาแบบหืม ตอนเนี้ยแดดแรงก็จริงนะ แต่ว่า ลมเย็นกว่า แสงแดดเลย แล้วตรงนี้เขากำลังสร้างเพิ่มครับ อีกมุมหนึ่ง มันเป็นด้านขวานะ ตอนที่ผมเดินเข้ามา ด้านขวาของเขาเรียกอะไรเจดีย์เหรอโบสถ์เหรอไม่รู้ ลานนี้เป็นลานจอดรถ แล้วดูดิ เฮ้ย น่ารักปะล่ะ เดี๋ยวดูกันครับผมพาเข้าไป
ไปแล้วก่อนแล้วก็ว่าดีแล้วก่อนเนาะ เนาะ
ก็เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปส่ง ให้ดีกว่า มารอบหน้าเวลาเรามาด้วยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปแบบ เก็บไว้ในลงช่องเราเลย เอ้ย พูดอะไรนี่บ้าพูดอยู่คนเดียว หยิบได้ไหม มีลูกแก้วด้วย สงสัย อุ้ยโทษ แก้วจับได้นะครับ เดินไปชั้นสอง นี่ชั้นสองดูถ้วย ก็สวยดีนะ อ่ะเลี้ยวเข้าชั้นสองก่อน นี่ลูกแก้วครับ มองทะลุไปนี่ ปั๊บ อ่า อ่ะเข้ามาข้างในต่อ โอ้เงียบเลยนี่คือชั้นสองนะเนี่ย เออเมื่อก่อนเคยขึ้นไปได้นี่หว่าเขาเปิดไหมเนี่ย ไม่เปิด อู้ เฮ้ย โอ้ ไปไปต่อ สวยอยู่นะ ทีวีอ่ะสวยอยู่นะโค้งๆตรงนั้นอ่ะ โอ้ลมดีมากเลย มุมเดิมนะครับถ้าเดินออกมาไม่จะรู้มุมขวามุมเดิม ก็สุดประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่ออีกชั้นหนึ่ง เดินต่อจากข้างหลังมาเลย แต่งแทบจะทุกมุม คงไม่มีใครทำกระเบื้องแตกบ่อยๆใช่ไหม <laughs> เรียกดอกเลย เออ ไปอีกชั้นหนึ่ง มองทะลุภูเขามุมดีตรงนี้ถ้าถ่ายรูปอะแจ๋วเลยดูดิ เหมือนตีกรอบตรงนี้เลยอะ อู้ และคลิปนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัดพระธาตุเขาซ่อนแก้วเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ดูใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ